เข้าสู่การเดินทาง Family Trip ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ในซีซั่นที่ สาม ไปกับ The Bucket List ครับ ในตอนนี้นะครับเราเดินทางมาถึงเมืองรองสุดท้ายของทริปแล้วนะครับ นั่นก็คือเมือง Lucerne นั่นเองครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะพาไป city tour ดูความงดงามและก็แลนด์มาร์คของเมืองครับ ไม่ว่าจะเป็นอนุสาวรีย์สิงโต กำแพงเมืองเก่าที่อายุมากกว่า ห้าร้อย ปี รวมถึงจุด viewpoint ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากปราสาทนอยชไวสไตน์ในประเทศเยอรมนี ปิดท้ายด้วยพิพิธภัณฑ์เกมที่จะพาลูกชอนไปสัมผัสเกมในยุคก่อน ดูซิว่าเด็กยุคนี้เขาจะ get หรือเปล่า ติดตามทั้งหมดนี้ได้ใน The Bucket List วันนี้ครับ
นี่คือประตูนะฮะของสถานีรถไฟ Lucerne เก่า ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยประตูเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ
ใช่
แล้วก็เป็นแถบๆเลย แต่เขาโดนไฟไหม้ก่อนนะครับเขาก็เลยเลื่อนไปข้างหลังนะฮะ
ใช่
แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดศูนย์รวมนะครับของรถต่างๆ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นรถเมล์นะครับ เรือต่างๆนะครับในการท่องเที่ยว
ใช่
Lucerne ด้วยนะ
คือถ้านัดใครไม่เจอก็นัดตรงนี้
อืม เนี่ยก็คืออยู่ตรงนี้เลยนะฮะ
โอเคใช่พี่ชอนตอนนี้อยู่ไหนครับ
อยู่รูเลย
รูอะไร ลูเซิร์น
ประตู Lucerne ใช่ไหมครับ Are you ready? เอาไปเลยอ่ะไปเที่ยวกันต่อเลยนะครับ ดูซิว่าเราจะพาคุณไปเที่ยวที่ไหนใน Lucerne ได้บ้างครับ ไปดูกันเลย
ชอนเรียกพี่ชอนก่อน
มาหาชอนแล้วเนี่ย ชอนนี่ไงเรียกพี่เป็ดดิ พี่เป็ดมาแล้ว ดูเท้าเขาดิลูก โอ้โห ยังกับกล้าม ยังกับกล้ามปู
จุดหมายแรกที่เราจะไปนะครับก็คือแลนด์มาร์คสำคัญของ Lucerne ครับนั่นก็คืออนุสาวรีย์สิงโตนั่นเองครับวิธีการไปง่ายมากครับนั่งรถบัสนะครับจากบริเวณ Bahnhof นะครับไปที่ Löwen Center ครับใครถือบัตร Swiss Travel Pass นะครับขึ้นฟรีอีกด้วยครับ
ใช่ซิมบ้าไหม ใช่ ใช่ใคร
ไลออนใช่ไหม
ใคร ใคร
เราพูดใหม่
อันนี้มันเป็น
เป็ดแล้วไหนไหนไลออนอยู่ไหน
อ๋อ <laughs> ซิมบ้าอยู่ไหน อ๋อ นะฮะ ตอนนี้ผมก็พาลูกชอนมาอีกหนึ่งที่นะครับที่เป็นความทรงจำนะครับครั้งก่อนเก่านะครับสมัยปฏิวัติฝรั่งเศส นั่นก็คืออนุสาวรีย์สิงโตนั่นเองนะครับเขาสร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงทหารสวิสนะครับที่ไปปกป้องนะครับราชวงศ์บูวงนะครับของฝรั่งเศสเขาก็คือคิงหลุยที่สิบหกนะฮะแล้วก็มีการตายไปประมาณสามร้อยคนนะครับเขาก็เลยรวบรวมเงินนะฮะมาเพื่อสร้างอนุสาวรีย์นี้ขึ้นมานะครับเพื่อรำลึกถึงวีรกรรมของทหารสวิสนะครับแม้แม้วังเขาจะแตกนะแต่ทหารสวิสสู้ไม่ถอยเลยนะนี่ก็เป็นที่ที่ผมมาทุกรอบนะมา Lucerne ก็ต้องมาทุกรอบมาถ่ายรูปกันทุกรอบนะครับ
ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวมาไม่ถึงใครมาลูเซิร์นก็ต้องมาที่นี่
เดี๋ยวมาไม่ถึงจริงๆ อืม
ไม่งั้นถือว่ามา
ใช่แล้วนะครับอ่ะก็นี่ก็ให้ชมความงามนะครับของบริเวณสวนนะครับแล้วก็ผู้คนต่างๆนะครับที่หลั่งไหลมาจากทั่วโลกนะเพื่อมาถ่ายรูปกับอนุสาวรีย์สิงโตแห่งนี้นะครับก็รำลึกถึงทหารสวิสที่จากไปนะครับในเหตุการณ์ครั้งนั้นแล้วกันนะครับ
นอกจากความงดงามที่ทำให้เราได้ถ่ายรูปกันแล้วนะครับ ยังมีเรื่องราวนะครับให้เราได้ค้นหาให้เราได้เรียนรู้กันอีกด้วยครับ นี่คืออนุสาวรีย์สิงโตที่ Lucerne ครับ นี่แค่สถานที่แรกนะครับที่เป็นแลนด์มาร์คของ Lucerne ครับยังมีหลายที่ครับที่เราจะพากันไปนะฮะติดตามกันนะครับในช่วงหน้าครับกับ The Bucket List ครับ
ก่อนเนี่ยตรงนี้มันก็จะเป็นกำแพงเมืองแบบนั้นนะฮะมันจะมีรูปอยู่ตรงนู้นอยู่นะฮะก็เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับตรงนี้เขาเรียกว่า Musegg Street นะครับเราจะไปดูกำแพงเมืองของ Lucerne กันนะว่าจะเป็นยังไงครับมันเหมือนเป็นป้อมปราการที่เอาไว้ป้องกันเมืองครับด้านนู้นเลยนะครับตามมาดูกันครับ สำหรับมูเซกนะครับมันก็จะเป็นถนนที่มีตั้งแต่สมัยยุคกลางแล้วล่ะยุคตั้งแต่ปี หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าๆนะก็คือศตวรรษที่สิบห้านี่แหละนะตั้งแต่ยุคกลางเลยเขาเรียกว่า
ใช่
Middle Age นะและชื่อเนี่ย มันไม่ได้แบบว่า <laughs> มันเหนื่อยวะ <laughs> ชื่อเนี่ยมันไม่ได้ระบุอะไรว่าชัดเจนว่ามันมาจากไหน มูเซกอาจจะเป็น middle แล้วก็ house อะไรเงี้ยแล้วก็เพี้ยนออกมาเป็นมูเซกตรงนี้นั่นเองนะแล้วตรงเนี้ยมันจะเป็นกำแพงเมืองที่มันมีหอคอย
อุ้ยสวยอ่ะ
ทั้งหมดสิบหอในอดีตนะแต่ตอนนี้เหลือเก้าแล้วเพราะตรงนั้นเนี่ยืเขาปรับเป็นเมืองใหม่หมดแล้ว
อ ม อืมเอ้ยไม่น่าไม่คิดไม่ไม่ไม่น่าเชื่อว่าจะมีกำแพงแบบนี้อยู่ที่สวิตเนาะ
อ่า ใช่ใช่ใช่ อ่ะตอนนี้นะครับเราเดินเข้ากำแพงเมืองมาแล้วเรียบร้อยนะสำหรับ่กำแพงเมืองเมือง
ใช
Lucerne ที่มีตั้งแต่ยุคกลางอย่างที่เราเล่าให้ฟังกันนะครับซึ่งด้านนอกที่เราเดินออกมามันมันเหมือนในเมืองใช่ไหมในในยุคปัจจุบันอะแต่ตรงนั้นคือนอกเมืองนะ
ใช่ อ๋อมันเหมือนเมืองใหม่แต่อันนี้เมืองเก่า
พอเดินเข้ามาในเนี้ย คือ อ่ะพอเดินเข้ามาในเนี้ยคือในเมือง <laughs> กำแพงทั้งหมดนะฮะมันจะยาวเก้าร้อยเกือบเก้าร้อยเมตรเขาบอกแปดร้อยกว่าเมตรนะแปดร้อยเจ็ดสิบเมตรแล้วก็จะเต็มไปด้วยอ่ะเนี่ยมันจะมีหอเงี้ยอยู่ประมาณสิบหอแต่เดี๋ยวนี้เหลือเก้าแล้วชอนชอบอันไหนลูกชอนชอบอันไหนครับ อยากไปไหนอ๋ออยากไปอันนี้เหรอครับ He like this <laughs> โอเคนะครับตรงนี้ก็คือกำแพงเมืองนะครับที่เต็มไปด้วยหอคอยต่างๆนะครับเอาไว้ป้องกันเมืองแต่จริงๆแล้วเนี่ยที่นี่ไม่เคยถูกอาณาจักรใดบุกมาเลยนะครับเพราะว่ามันบุกยากครับหนึ่งคือมันมันปีนยากเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหมมันมาเป็นแนวแนวดิ่งแล้วมันปีนยากใช่ไหมสองคือด้านบนเนี่ยมันมีจุดที่ทหารเนี่ยสามารถทิ้งพวกก้อนหินอะไรเนี่ยลงมาทับของคนที่มาบุกได้นะครับก็บุกยากนิดนึงนะครับก็เลยไม่มีใครมาบุกนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็ทำเป็น คล้ายๆกับการป้องกันแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นความสวยงามนะครับระหว่าง นอกเมืองกับในเมืองนะครับเป็นกำแพงที่เป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับสำหรับใครนะฮะที่มาในช่วงหลังวันที่หนึ่งเมษายนครับคุณก็สามารถขึ้นไปเดินบนกำแพงเมืองได้นะครับตรงนี้ฮะ เขาจะเปิดตอนแปดโมงนะครับถึงหนึ่งทุ่มนะครับแล้วก็เปิดตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนนะครับจนถึงหนึ่งพฤศจิกายนนะครับสามารถขึ้นไปเดินบนกำแพงได้และที่เห็นคุณเห็น slope ตรงนี้นะครับที่เป็นแบบเนี่ย slope ตรงนี้ก็คือบันไดที่ขึ้นไปนะครับค่อนข้างชันนะฮะ และนี่ก็คือจุดที่เออผมว่าสวยดีนะมันเป็นคล้ายๆจัตุรัสก่ว้างๆนะครับตรงนี้เขาเรียกว่า
ใช แล้วดูแบบว่ามีแกะสลักมีแบบ paint
ไฮเชนส์บลาดนะครับก็คืออันนี้ตรงนี้มีตั้งแต่พันปีหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าแล้วแล้วก็ตึกเก่าเนี่ยเขาจะไม่มีแบบนี้เลยนะเขาเพิ่งมา paint ใหม่นะอ่าแล้วก็สวยมากๆเลยตรงนี้เห็นเห็นด้านหลังไหมที่เป็นแหวนแหวนเนี่ย เนี่ยอ่ามันเป็นร้านจิวเวลรี่มาก่อน อืมอันนี้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วนะครับก็คือแล้วตรงนู้นมันก็จะเป็นร้านอาหารที่เก่าแก่ที่สุดใน Lucerne อ่าตรงนี้มันก็จะมีจุดหลายๆจุดนะที่เราได้ถ่ายรูปกันนะแล้วก็ให้เราได้ช้อปปิ้งกันด้วยนะครับแต่วันนี้เรามาวันอาทิตย์ก็อาจจะร้านปิดเยอะหน่อยนะฮะ
อ่าแต่ไม่เป็นไรก็ถ่ายรูปสวยอยู่
ใช่แล้วนะ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยว่ากันใหม่เดี๋ยวเรามาใหม่
โอเค อ่าลูกชอนชอบมากๆเลยตรงนี้นะฮะโอเคตรงนี้ผมเห็นรถเข็นเพียบเลยนะเหมาะทุกคนในครอบครัวนะเพราะว่าเข็นง่ายนะฮะ
<laughs> ใช่
และบริเวณเนี้ยนะถ้าเห็นสังเกตพื้นนะมันจะเป็นมันจะเป็นอิฐสองแบบใช่ไหมแบบเนี้ยก็คือกำแพงกำแพงกำแพงบ้านนะแล้วตรงนี้คือที่อยู่อาศัยที่เป็นบ้านมาก่อน อ่าเนี่ยบ้านหลังที่หนึ่งบ้านหลังที่สองเห็นไหมเออก็ก็ถือว่าอนุรักษ์ได้ดีมากๆเก่ามากเลยนะอ่าโอเคต่อไปนะครับเราก็จะพาไปชมวิวมุมสูงกันบ้างของลูเซิร์นเพราะว่า
ใช่เขาบอกสวยมาก
เพราะปกติเนี่ยเราอยู่ตรงนี้แล้วเราก็มองไปเห็นเขาใช่ไหมแต่เราจะวันนี้เราจะไปอยู่ที่เขาแล้วก็มองลงมานะฮะกับ Château Grut นะครับก็เป็นเอาไว้กิน
ๆโอเคค่ะ
afternoon tea นะครับเป็น
เป็น viewpoint
วิว viewpoint สวยงามนะครับแล้วคนเขาชอบไปขอแต่งงานกันตรงนั้นด้วย
โอเคไปดูกันว่าจะสวยแค่ไหน
นะครับ ไปไปดูกันครับ
อ่า
อ่าตรงนี้นะครับก็จะเป็นสะพานไม้โบราณนะครับคล้ายๆกับ Chapel Bridge นะครับที่เราจะเดินไปที่ Château Grut นะครับซึ่งเมื่อก่อนควีนวิกตอเรียเคยมาพักที่นี่ด้วยหกสัปดาห์ด้วยกันเขามาพักตรงนี้เป็น base นะแล้วก็ไปเที่ยวลิกิไปเที่ยวปิลาตุสอะไรเงี้ยเออนะหลายๆโรงแรมนะครับแล้วก็ออก
แค่ดูจากข้างล่างก็สวยแล้วนะ
ใช่แล้วก็ออกแบบโดยสถาปนิกชื่อดังนะครับชื่อว่าเอมี่ฟล็อกนะครับก็คือเป็นคนสวิสเนี่ยนะฮะเขาได้แรงบันดาลใจมาจากปราสาทนอยชไวสไตน์ในเยอรมัน
อ๋อเออคล้ายนะ
เขาเขาจะเอาเนี่ยเป็นตัวก๊อปปี้บอกว่า Lucerne ต้องมีสถานที่ที่เจ๋งๆแบบนอยชไวสไตน์ก็เลยสร้างอันนี้ขึ้นมา
อ๋อ
นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันครับว่าเป็นยังไงตามมาครับ
ไป let's go
ไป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 ลูก ครับแล้วตอนนี้นะครับเรามาที่ การขึ้น funicular นะครับขึ้นไปที่ Chateau Grut นะครับโดยการขึ้นแบบนี้ไปนะครับปกติเนี่ยมันมีสองเลนนะเป็นลิฟต์ขึ้นลงเนี่ยนะฮะเป็นแบบว่ารถไฟไต่เขาแบบเชิงเอียงๆเงี้ยนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าจะน่าขึ้นขนาดไหนครับถ้าใครมี Swiss Travel Pass เข้าฟรีนะครับขึ้นฟรีนะฮะรวมถึงใครพักใน Lucerne เขาจะให้ตั๋วรถเมล์อะไรมันอันนั้นนะขึ้นฟรีเหมือนกันนะฮะตามมาครับ นี่ไงเห็นไหมแลนด์มาร์คแห่งใหม่ หัวใจ สีอะไรลูก สีแดงฉันชอบไหมลูกชอบไหมใหญ่ไหม โอ้มีรถอันนี้ด้วยอยากนั่งรถเนี่ยเหรอรถคริสต์มาสเหรอ
อันนี้ที่ไหน
ชาโต้กุดพูดดิ
อันนี้ที่ไหน
ชาโต้พูดดิชาโต้
อันโด
กุดเออชาโต้กุดเก่งมากๆเลยครับลูกเห็นไหมสวยไหมสวยไหมปราสาทเห็นไหมเห็นปราสาทสวยไหม สวยใช่ไหมครับชอบไหมครับ อ่ะตอนนี้นะครับเรามาที่จุดชมวิวของชาโต้กรุดนะครับถ้าคุณสังเกตจากข้างล่างเนี่ยคุณจะเห็นนี่ฮะหัวใจสีแดงๆตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยคุณจะมองเห็น Chapel Bridge นะครับ City Hall นะครับที่เป็นหลังคาสีแดงๆนะครับโบสถ์ประจำเมืองครับสองด้านด้านขวาผมนะครับแล้วก็เป็น เค เค แอล หรือว่า Concert Hall ที่นี่นะฮะที่ Lucerne นี่เองนะครับแล้วก็แล้วก็ภูเขาที่อยู่ตรงนู้นนะฮะที่สูงๆนั่นก็คือ Mount Rigi นะครับที่เรา เราจะมองเห็นนะครับเมือง Lucerne ได้ทั้งเมืองแล้วก็มาเห็นภูเขาอีกเยอะแยะมากมายนะครับแล้วเขาก็ถือว่าเป็น Queen of Mountain ด้วยนะครับสำหรับ Mount Rigi นะครับ อ่าตรงนี้ก็คือบรรยากาศของชาโต้กรุดนะครับใครที่พาลูกพาหลานมาแล้วฟิตๆหน่อยนะครับสามารถไปเดินป่าข้างหลังได้ด้วยนะครับ วันหนึ่งชอนเดินเข้าป่า ชอนเจอเสือ <laughs> เนี่ยฮะ โหป่าสวยมากคุณผู้ชม คือผมเคยไปเดินป่าที่ประเทศเช็กมาแล้วนะฮะ เป็นโบฮีเมียนสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ก็ลักษณะคล้ายๆกันครับ ก็จะเป็นลักษณะของป่าสน แล้วก็เดินเข้าไปลึกๆแบบนี้นะ เห็นไหมได้ยินเสียงนกไหมลูก ได้ยินเสียงนกไหม
ยังไง
นี่นี่นกนกอยู่ข้างบน ฟังฟังเสียงนก เห็นไหม สามารถเดินได้ไกลเลยนะครับสำหรับป่าแห่งนี้นะฮะ สุดยอดเลยนะลูกนะ เห็นไหมสวยไหมลูกสวยไหมป่าป่าสวยไหมครับ ป่าสวยเลยใช่ไหมโอ้ย อ่าแล้วตรงนี้นะครับก็คือ Swiss Grand Tour นะครับที่คุณจะต้องมาถ่ายรูปเช็คอินกันนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขาจะมีลักษณะสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ให้เด่นทุกที่ในทั่วประเทศสวิตเซอร์แลนด์เลยนะครับ ถ้ามีตรงนี้ตรงไหนนะฮะแสดงว่าวิวข้างหลังเนี่ยจะต้องสุดยอดมากๆแน่ๆอย่างเช่นวิวนี้ นี่ เห็น Lucerne ทั้งเมืองเลยนะครับ เห็นไหม อ่าถ้าคุณมาสวิตครั้งหน้านะครับ อย่าลืมนะครับไปเก็บให้ครบทุกป้ายนะฮะ อ่ะตอนนี้นะครับเราเรามาที่อีกหนึ่งพิพิธภัณฑ์นะครับที่ผมเคยมาแล้วหนึ่งครั้งนี่คือ GameOrama ครับแต่วันนี้เนี่ยผมเราจะไม่มาเล่าถึงประวัตินะเราจะให้ลูกชอนเล่นอย่างเดียวเลย ไปดูกันครับ ไปเลย โอ้ยของเล่นเต็มเลย
ให้มาเลย เสียบเลยเสียบ
เจ็บ อ่ายังยังอ่ะตาต่อไปตาป๊าป๊าตาป๊าป๊า
อ่ายัง
อ่าใช้โอกาสห้าครั้งมั้ง อ้าวอ่าตาชอนตาชอน
อาฉัน
อ่าไปขับรถรางขับรถราง
ชิ่งเลย
ซิ่งเลยใช่ไหม บิดบิดบิดไป
บิดบิดบิด
บิดไป เออ
บิดไว้บิดไว้บิดไว้
บิดไปเออ อ่านี่ก็เป็นเกมเต้นนะครับเดี๋ยวลองดูว่าลูกชอนกับมามีจะเต้นใครจะสเต็ปเท้าดีกว่ากันนะไปมา
Two
อ่า
稍微快来一点，时机越准，
เอาเต้นเต้นเต้น
越高，瞄准刚刚好的时机，再来一次哦。Three, two, one, now, good。标的标记。
ต่อมามีมามีกระโดด
Two, one, now。
อ่าโอเคนะฮะลูกผมก็เอ่อมาเล่นเกมรุ่นคุณปู่นะฮะนี่ก็เป็นเครื่องเอ่อ Apple ทู นะครับนะฮะสมัย Steve Jobs นะฮะทำเครื่องคอมพิวเตอร์ใหม่ๆนะครับ ไปไปลูกไป กระโดด กระโดดไง
ยำหนึ่ง กระโดด
กระโดดกระโดดเออ ตายเลย เล่นนี่เหรอสร้างเมืองเลยเหรอ เอ่อ Command and Conquer นะครับอ่าเล่นไหมเล่นไหม อ่าใส่หูฟังใส่หูฟัง โอเคไป ก็ไม่ใช่แล้วลูกเมาส์ โอเคอย่างนี้อย่างนี้ เออไปเลยไปเลยเออไปเลยเออ ไปไปไปต่อไปต่อเฮ้ย โอ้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 
ป๊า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 
นี่อันนี้กินให้หมดเลย
กินเลยกินของ
โอ้นี่นี่ตีนี้ตีนี้ อ่าใช่ไหมมา ไม่มีคันเร่งไม่ถึง ว้าย ไปไป ต้องทำไง <laughs> Alright alright อ่านี่ก็เป็นเกมที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับก็เป็นเกมยุคแบบน่าจะเป็นยุคคุณพ่อผมนะฮะอ่า
แต่น่ารักมากเลยเนาะเกมเนี้ยถ้าถ้ามีขายนี่อยากซื้อไว้เลยอ่ะ
น่ารักนะเออเออ ใช่ใช่อ่าไหนไหนชอนชูดให้ป๊าป๊าดูสิ รับไป
เฮ้ยเลิศอะเกมนี้ เลิศอะ
<laughs> เอาไปไปไป
ไอเกมนี้น่ารักเฮ้ย
<laughs> เอาไปเดี๋ยวนะรับลูกรับลูกหนึ่งสองสามเดี๋ยวเพิ่งนะ
กด
เฮ้ <laughs> ป๊าป๊าเลยลูกยุบป๊าป๊ายุบป๊าป๊า เป็นเป็นแนวแบบมาริโอนี่ไงลูกมาริโอเห็นไหม ไปเลย มานะ ไปแล้วแล้วมันกดไงวะ กดไง นายชอบชอบอันไหนที่สุดชี้ไปให้ป๊าป๊าดู อ๋อโบลิ่งเหรอโอเค จะไปเล่นต่อแล้วนะครับ โอเค และนี่ก็คือที่ที่เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวนะครับ กับ GameOrama นั่นเองผมเคยพาคุณมาดูแล้วนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยพาลูกมาเล่นก็สนุกไปอีกแบบนะครับ ก็ใครที่มาที่ Lucerne นะฮะห้ามพลาดเด็ดขาดครับ ที่นี่เป็นที่ลับที่คุณจะต้องมาเก็บไว้ใน bucket list เลยครับ ไปลูกเล่นเลย จริงเหรอ โอ้ยอุ้ย เก่งว่ะ
The Bucket List ตอนต่อไปนะครับ เราจะพาคุณไปพบกับเรื่องราวของการเรียนรู้ด้านคมนาคมในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับ ที่ Transportation Museum ที่ตั้งอยู่ริม Lake Lucerne ครับ ที่นี่นะครับเราจะมาเปิดโลกการเรียนรู้ของเด็กๆกันนะฮะ ทั้งเรื่องราวของพลังงาน ระบบรถไฟในสวิตเซอร์แลนด์ ยานยนต์ อากาศยาน รวมถึงอวกาศอีกด้วยครับ ก่อนจากกันขอขอบคุณ Switzerland Tourism การท่องเที่ยวเมือง Lucerne สายการบินสวิส นีเฮา eSIM และประกันการเดินทางจาก เอ็ม เอส ไอ จี ที่ไปกับเราในทริปนี้นะครับ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าไปแล้ว สวัสดีครับ